สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ไอเกมเมอร์นะครับวันนี้จะมาร้องเพลง คัชยู่ช่ารีมิก เวอร์ชันภาษาไทยของคุณบล็อกแมนสตูดิโอนะครับผมได้ทำการ ขอเขาแล้วนะครับนะ เขาก็ให้ ร้องได้โอเค ไปกันเลย เจอ ช่วงแรกๆก็จะไม่ เราลูกมาในไพรกันตากันเบิกบานมานหมอกลอยมาปกคลุมเนื้อลำธารริมนาชีแม่สาวน้อยน้ำเกิดอยู่ชายามชาชาก็ไปริมสายวารินริมนาทีมีสาวน้อยน้ำเกิดอยู่ชารำชาชาก้าวไปริมสายวาริน เราออกมาเป็นเสียงขับการเป็นบทเพลงกูบรรเลงถึงอินทรีเท่าแสนงามถึงยอดรักผู้เป็นคนส่งจดหมายมา รักษาจดหมายนั้นไว้อย่างดีถึงยอดรักผู้เป็นคนส่งจดหมายมาจะรักษาจดหมายนั้นไว้อย่างดี โอ้บทเพลงที่เป็นของหญิงสาวอ่างลอยไป สู่แสงของดวงตะวันเรือนักรบผู้อยู่ดินแดนสุดแสนไกล ก็จงได้ฟังเพลงของคัชยู่ช่า เรือนักรบผู้อยู่ดินแดนสุดแสนไกล ก็จงได้ฟังเพลงของคัชยู่ช่า มาก็ว่ายังจำสาวน้อยคนนี้ได้ก็คงได้แววยินเสียงคอยของเธอ ให้จงพิทักษ์ดินแดนที่เราไว้ ดังรักที่เธอถนอมยังงาม ต่อให้จงพิทักษ์ดินแดนที่เราไว้ก่อนดังรักที่เธอถนอมยังงาม ไอตอนนี้ไม่ต้องร้องก็ได้
ผมทำไปก็เพื่อคุณหนูผมเป็นห่วงคุณหนูจนของตาหลับขับตานอนไม่ได้ผมได้แต่ เธอจึงวางใจให้พระเอกจับได้ทุกที่คลาสที่คุณหนูได้มาคือซามูไรไม่ใช่พลาดินเธอไม่สนใจเพียงแค่มีอาจารย์
เอาสัตว์กดผิดไอ้เหี้ย
ความลับไม่งั้นอาจจะมีข่าวไม่ดีออกมานะครับคุณหนูจริงๆแล้วมันนั้นคือมารดาของฉันร่างกายปกติ ทั้งภายนอกและภายใน ภายในฉันอยากเป็นไงลูกศิษย์ของอาจารย์ได้ไหมคะคุณคือนักเรียนที่ผม
ขอบคุณที่ให้ผมมาร้องได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลูกไม้ในไพรกันตากันเบิกบานเงาหมอกม้อยรอปกคุ้มเนื้อลำธารเริ่มหน้าที่มีสาวน้อยยามเกิดอยู่ชายามชาชาก้าวไปริมสายวาริน ริมหน้าที่มีสาวน้อยนามกัดอยู่ชายามชาชา ก้าวไปริมสายวาริน ขอบคุณ original จากคุณบล็อกแมนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ ถ้าใครอยากฟังไปดูกันได้ กดด้านล่างลิงก์ description ผมทิ้งไว้นะครับ bye นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ bye นะครับ bye.